วันนี้เรามาสัมภาษณ์ ผู้ที่ได้ใช้ผลิตภัณฑ์ของสามฤดูซุปเปอร์ไลท์ชุดดวงตานะป้านะ
จ้าเป็นตา
อ่าป้าเป็นอะไรอยู่ครับ
มันแสบตา
แสบตาเคืองตา
เคืองตา
โรคตา
ปวดตามันมันอักเสบอยู่เรื่อยๆค่ะ
อ๋อเหมือนมันอักเสบอยู่เรื่อยๆ อืมครับผม
ทีก็บวมทีก็แดงจน ลืมตาไม่ขึ้นนะคะ
ลืมตาไม่ขึ้นด้วย
จ้ะ
อืมแล้วฟังรายการวิทยุ
ค่ะ
ฟังมานานหรือยังครับ
ต้นปีค่ะ
อ๋อฟังมาต้นปี
ค่ะก็แล้วสั่งมาชุดหนึ่งแล้วเลย
อ๋อสั่งมาชุดนึงแล้วด้วย
ค่ะ
อืมครับผม
ทานแล้วรู้สึกดีค่ะ
ทานแล้วรู้สึกดีนะ อ่าเดี๋ยวป้าหยิบตัว ซุปเปอร์ไลท์ออกมาหนึ่งขวดเขียวๆครับผม ขวดเขียวครับเขียวเขียวอีกขวดไอ้อีกกล่องนึงครับผมกล่องนี้ครับ ไม่ได้อีกกล่องนึงครับ เอออ่ะป้าโชว์หน่อยกล่องนี้พระเอกเลย ใช่ กล่องนี้พระเอกตัวจริงเลยนะครับผมเพราะว่าตัวนี้จะเป็นตัวนำตัวอื่นเข้าไปกินแล้วจะได้ผลเร็วตัวนี้นะ เออป้ากินมากี่ชุดแล้วครับ
ชุดแรกชุดเดียวค่ะแล้วมาสั่งในชุดที่สอง
ชุดที่สองนะ เอ่อแล้วกินไปตอนนี้เป็นไงบ้างครับ
รู้สึกดีขึ้นค่ะ
ประมาณกี่เปอร์เซ็นต์
แปดสิบเปอร์เซ็นต์
แปดสิบเปอร์เซ็นต์เลยนะอีกนิดเดียวก็ร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วนะเอออันนี้พูดเรื่องจริงนะป้านะ
พูดจริงสิคะ
เออเอาแนะนำตัวก่อนครับ
ค่ะดิฉันชื่อละเอียดค่ะ
ป้าละเอียด
ชโลบลค่ะ
ป้าละเอียดนะ
จ้ะ
เอออยู่ที่บ้านเลขที่
หนึ่งสามเจ็ดเก้าค่ะ
อ๋อบ้านเลขที่อยู่ไหนอะหาบ้านเลขที่ก่อน นะอันนี้ตัวจริงเลยนะ เออบ้านเลขที่
หนึ่งสามเจ็ดเก้า
ซอย
ซอยเรวัต
เรวัตสาม
ค่ะวัดสุดซอย
เรวัตสามนี่ก็ตรง ซอยตากบนี่เองนะ
ค่ะ
เออครับผมอันนี้กินมาแล้วดีถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยตอนนี้ตาปิ๊งหรือยังครับ
ดีแล้วค่ะ
ดีนะโอ้ยถอดแว่นให้ดูเลยนะ อันนี้ขอบคุณมากนะแหมอุตส่าห์มาเออก็เรียกแบ่งปันบุญกุศลนะ อ่าครับเอาละรายการสามฤดูซุปเปอร์ไลท์ต้องขอขอบพระคุณคุณป้า คุณป้าอะไรนะ
ละเอียดค่ะ
ป้าละเอียด อีกครั้งนะ เอาละขอให้หายไวๆอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ครบร้อยแล้วนะ
จ้ะ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะถามจริงป้าตอนนี้อายุเท่าไหร่ละ
เจ็ดสิบสี่ค่ะ
โอ้โหอายุเจ็ดสิบสี่คงไม่โกหกกันนะเนาะ นะ โกหกกันไม่มีอยู่แล้วรุ่นนี้วัยนี้นะ
จ้ะ จ้ะ
ชอบทำบุญไหมครับเนี่ย
ก็ไปวัดเรื่อยๆนะคะอยู่ไม่ไป
ไปวัดเรื่อยๆนะ
ตอนมาเนี่ยสองอาทิตย์เนี่ยไม่ได้ไป
อ๋อครับผมนะ
มันหมดแรงไปเฉย
อ๋อหมดแรงไปเฉย เออเพราะฉะนั้นคุณป้าได้กินตัวนี้แล้ว ก็ไม่โกหกกัน
จ้ะ
เพราะว่าคนทำทำบุญทำกุศลเข้าวัดเข้าวานี่โกหกกันไม่เป็นนะ เออเออและไอ้ตัวนี้วิ่งไปวิ่งมานี่คืออะไรดีใจเหรอเนี่ย นะที่คุณยายได้กินสามฤดูซุปเปอร์ไลท์ นะเอาละขอบพระคุณมากนะ อ่าสวัสดีครับ